เป็นครับพี่
อยากเป็นใช่ไหมแต่ว่าวันนี้น่ะพี่เรียนจบแล้วบุญพาน่ะยังจะต้องเรียนต่ออยู่ที่นี่แล้วก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆด้วยรู้หรือเปล่า และถ้าบุญพาเรียนจบเมื่อไหร่ถึงเวลานั้นน่ะพี่ก็คงจะ พาบุญพาไปฝากเป็นทหารในเมืองได้ง่ายๆนั่นแหละ
ครับพี่
อยู่กับเพื่อนรัก เชื่อไหมว่าโตมาด้วยกันเลยกับเพื่อนคนนี้ มาเจอกันตั้งแต่วันแรกจนตอนนี้เรียนจบก็ยังเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ยังเป็นเพื่อนด้วยกันอยู่
และเชื่อว่าทั้งชีวิตนี้นะคงไม่มีใครเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีเหมือนกับคนนี้อีกแล้ว แกชื่ออะไรนะ
โอ้ อยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิต ถามว่ากูชื่ออะไรหน้าคบหาไว้
ก็เผื่อว่าแม่แม่พี่ๆที่นี่เขาอยากจะรู้จักไงก็แนะนำตัวสักหน่อยว่าแกชื่อว่าอะไรเพื่อน
ชื่อว่ายอดรัก
ยอดรัก เมื่อเช้ามืดน่ะฉันทาราไปกราบลาหลวงตาที่เรียบร้อยแล้วบอกกับหลวงตาว่าเราน่ะจะเข้าไปเป็นทหารในเมือง แล้วไว้เราได้ดีเมื่อไหร่ ฉันก็ตั้งใจว่าจะกลับมาตอบแทนพระคุณที่หลวงตาน่ะให้เราได้กินข้าวบูดก้นบาตร ได้ร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนอยู่ที่วัด เก็บข้าวของให้ดีๆแล้วก็จดหมายสักกรินส่งมาให้น่ะฉันฝากไว้ที่แกเรียบร้อยแล้วนะยอดรัก
อยู่ที่นี่แล้ว
เก็บไว้ให้ดีๆนะอย่าทำหายนะ
เออ ไม่ต้องห่วงหรอก
ไป ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราแยกกันตรงนี้นะบุญพาอยู่ที่นี่ ห้ามดื้อกับหลวงตาเด็ดขาด ตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวพี่เนี่ย จะมาเยี่ยมที่วัดบ่อยๆ
ครับพี่